การทำสมาธิแประดับผู้เจ้าตรัสไว้ตั้งแต่ปฐมฌานทุตยิยฌานตตยฌานจตุตฌานอากาสานัญจายจตนะวิญญาณญจายจตนะอากินจัญญาจตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะแประดับนี้ใครทำกรรมนั้นจะส่งผลในทิฏฐธรรมคือปัจจุบันสมาธิทั้งแประดับนี้ได้มาด้วยการเจริญอาณาปานสติพระองค์บอกเลยว่าอาณาปานสติ เป็นเหตุให้ได้สมาธิทุกระดับดังนั้นใครต้องการสมาธิระดับใดจเจริญอาณาปานสติได้แน่นอนพระองค์จึงตรัสว่าการจเจริญอาณาปานสตินั้นเปรียบเหมือนมหาสมุทรอันบุคคลต้องด้วยใจคือกายพาตาสติคือเหมือนมหาสมุทรอันบุคคลต้องด้วยใจ แม่น้ําน้อยใหญ่ทั้งหลายไหลรวมลงสู่มหาสมุทรทั้งหมดคนที่จเจริญกายยกคตัสติหรืออาณาปานสตินั้นความเป็นกุศลทั้งหลายจะไหลรวมลงสู่ใจของบุคคลนั้นอยากมีความเป็นกุศลมากบุญบรารมีมากไม่ต้องวิ่งไปทําอะไรอยู่ที่ไหนก็ตามมีเวลามีสติระลึกได้กลับมารู้ลมงหายใจ เข้าออกของตัวเองอยู่ในที่ทำงานก็ทำได้อยู่ที่บ้านก็ทำได้นั่งรถนั่งเรือนั่งเครื่องบินก็เจริญอาณาปานสติได้และการกระทำอาณาปานสติแม้ชั่วการเพ่งรัดนิ้วมือพระองค์ก็สรรเสริญแล้วพระศาสดาไม่มีพูดเล่นไม่มีพูดเพ้อเ้อร์ไม่มีพูดประจบประแจงเอาใจ หรือล่อหลอกใครพระองค์บอกถ้าพิกุจเจริญอานาปานสติแม้ชั่วการเพียงลัดนิ้วมือเอานิ้วมืองอเข้ามาแค่นี้เรากล่าวว่าเป็นผู้ไม่เหินห่างจากฌาน